ลอง skill ตัวนี้บ้าง
援護してポニア。いくよ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับใน store นอกนะกับเกม Yggdra Re:Birth นะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวกาชาจัดทีมตัวละครนะครับสไตล์ภาพอนิเมะน่ารักน่าเล่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมจะเป็นยังไงเนาะไปเลย go
したことにより
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Yggdra
幕を開けたこの戦争は
Re:Birth นะครับผม
世界を巻き込んだ。
สำหรับตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเหล่าสาวๆสู้กับพวกเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับโดยที่เราจะต้องจัดทีมพวกเหล่าสาวน้อยพวกนี้นะครับ
オーディンはバルキリーを率いて戦い、巨人族は世界樹を守るために戦った。
เนื้อเรื่อง ตอนนี้นะครับคำอธิบายยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่นะครับแต่ว่า
そして
เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
長く続いた戦いの中で
โอ้ภาพนี้อย่างสวยมากเลย
誰もが散り、
มีปุ่ม skip ให้นะครับสำหรับคนที่
世界樹は崩れ去った。
อาจจะข้ามเนื้อเรื่องนะเพราะว่ามันเป็นคำอธิบายเกาหลีอาจจะอ่านไม่ออกนะครับ
残ったのは悲惨な結末だけ。後世に伝えられたのは
ไปเราข้ามแล้ว
曖昧。いかがでしたか？
นี่ตัวละครอย่างน่ารักอ่ะ
あなたの記憶に、事故から一応お聞きしますが。
มีเสียงพากย์ตลอดนะครับ โอเคตั้งชื่อตัวละครกันก่อน
はい、そうですね。ご自身に、では、私のことは、いえ。
โอ้อยากให้เซิร์ฟ global ออกเร็วๆเลยอ่ะ ภาพน่าเล่นมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบต่อสู้ gameplay ของเกมนะครับ
緊急事態です。今は
ตัวละครน่ารักอ่ะ
ノルリの指示にマスターにはエーテルという特殊なエネルギーの流れをコントロールできる能力、その
ขนาดตัวสัตว์ประหลาดยังน่ารักเลย แล้วก็จะมีระบบการ์ด skill มาด้วยนะครับ
ノルリのマスターの目の前、それはまずはこの力、みんなのために。うまくできましたね。スキルを使用する際には毎回エテロップ一滴を消費しますので、エテロップはスキルを発動できる回数といっても差し支えありません。このよう、ぜひ先ほどと同じ。
มาลองใช้การ์ดกันต่อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโจมตีก็จะเป็นรูปดาบนะครับ ลากไปใส่ศัตรูเลย
素晴らしいでマルロス。
ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ด buff นะครับเป็นรูปโล่เนาะก็อันนี้น่าจะเสริมพลังป้องกันนะครับ
いきます。今回のターン、次のターンにな魔物の上に
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น turn ของศัตรูนะครับ ก็จะเป็น Turn-based tactic เนาะสะสมตัวละครนะครับสุ่มกาชาสะสม โหตีอย่างแรง turn เราบ้างแล้ว
どうやらスキルを使用するたびにエーテルゲージのどうやら
ตรงนี้ก็จะมีเรื่องเกรดของ
致し方。
skill อยู่ด้วยนะครับ
ノルネが一時的マスター、まずは。
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องดูอะไรเยอะหรอก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีระบบ auto ให้อยู่แล้วนะครับ นี่ skill หมู่
立ちふさがる壁は
โอ้โห cutscene skill นี่
全て壊 すまで。
อลังการงานสร้าง
本当にですが、それでは次に、ちなみにマルル様のエーテルブラストは、今回は使用しませんが、
โอ้เขาใส่เสียงพากย์รายละเอียดแบบครบตลอดเลยอะ
それでは。
ลอง skill ตัวนี้บ้าง
援護してソニア、行くよ。
เรียบร้อย
私だってエリカに負けないんだから。勝てたね。みんな怪我はない？
ตัวละครเสียงพากย์นี่
ええ、なんとか。
น่ารักมากอะ
でも急に一体何事なの？
จะว่าไปก็คล้ายๆ Princess Connect Renice เหมือนกันนะ
魔物も明らかに普通の個体じゃなかったし。
โอ้รอภาษาอังกฤษหรือถ้ายิ่งมีเซิร์ฟ SCA ที่มีภาษาไทยได้นี่คนเล่นเพียบแน่นอนนะครับ
さっきまで体中にエーテルがみなぎっていたのですが、何も感じなくなってし。
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันก่อน
ねえ、君の隣にいる子って
คำอธิบายเกาหลีอ่านไม่ออกเสียดาย
誰？
さらなる支援。ノルネは補助役として、そして。
มาก ลองสุ่มกาชาแบบตัวหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ตามระบบนะตาม tutorial นะ ได้ตัวละคร2ดาวมา
私を呼んだのはあなたですか？ユナです。あら、
เหมือนจะชื่อยูนาเดสนะครับ
召喚に応じ助けに現在。
あら、確かに
โหตัว 2ดาวก็มีเสียงพากย์ด้วย
穏やかな雰囲気ではありませんね。わかりました。
マスター、こっち、メインステージをクリアしていくことで
เท่าที่ดูตรงนี้ก็จะเป็นด่านให้ลงนะครับ
物語を進めることができます。
อันนี้ก็จะเป็น main stage เนาะแล้วก็จะมีพวกด่านท้าทายต่างๆนะครับมีด่านฟาร์มมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับที่ยังติดล็อกอยู่นะครับอีก1 2 3 4 5 6 7 อันน่ะ
こちらをタップすると、マ
ไปลุย chapter 1-1 เจอกับนกกระทา
スター、ユナ様のアイコンを、出陣をタップ。
<laughs> เดี๋ยว
賢い選択ですね。
異能者をすごい残念、召喚と、それでも、できる。
ตัวละครนี่วางได้กี่ตัวเท่าที่เห็นนี่ตอนนี้ลงไป 4แล้ว มีระบบธาตุด้วยนะครับ สีแดงชนะเขียวแล้วก็เขียวชนะน้ำเงินน้ำเงินชนะแดงนะครับนั่นจะเป็นปืน รู้สึกจะมีปืนดาบแล้วก็โล่นะครับ
マスター、バトル中に、そんな時は、カード上のアイコンを見れば、こちらは、こちらは、治療タイプのアイコン、こちらは強化タイプのアイコン。まずは攻撃。
การเลือกการ์ดนี่ก็ต้องดูที่ไอคอนนะว่าเราจะทำอะไรนะครับอย่างที่บอกไปอันนี้โจมตี
カードを使用引き続きカードを。
โจมตี skill หมู่อ๋อมันจะมีแบบการ์ด skill แบบโหดกับ skill ธรรมดาใช่ไหม โอ้ใช้ได้2การ์ดเลยด้วย
マスター、敵のマルル様のスキル2を使って左
แล้วก็ใช้ตัวนี้กางโล่ป้องกัน
かかってくる。
แล้วก็เป็น turn ของศัตรูนะครับ รู้สึกว่าเราจะเลือกการ์ดลงได้4ใบ
マイターン開始時、
มันจะมีเพชรข้างบนบอกอยู่นะ
これは異能さはそれぞれ彼女たち、また
น่าจะใช่นะผมว่า
異能さ。
เดี๋ยวลองใช้ดูนี่ไงเม็ดหนึ่งนะครับ โอ้อันนี้เป็น skill heal ใช่ไหมสีเขียว
やるよ。
1เม็ดไปแล้ว
マルル様が回復。
ทีนี้โจมตีหมู่อีกทีนึง ไอ้รูปกะโหลกนี่ผมว่ามันต้องเป็น debuff แน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมี skill พิเศษโผล่มาเหรอเป็นการ ulti แน่เลย
だから敵は全て壊すまで。
ulti จริงๆด้วยอย่างโหด
すべては訓練の賜物です。
โอ้มีระบบที่ drop อาวุธด้วยนะ
マスター、すべて
โอเคตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ
しかし、そういいえ、早速。
up level ตัวละครนะครับ รู้สึกว่าลงด่านจะ ไม่ได้เลเวลไม่ได้ EXP นะต้องมากด up เอาเองนะครับ เลือกอันที่2ตรงนี้ นี่ไงแล้วก็ ใช้ EXP เพิ่มเอา
すごい。動きも
このように今後も、それでは次。
ไปลุยด่าน 1-2 กันต่อ
マスター、このステージ、要出チーム編成で、
คราวนี้มีตัวขาวด้วยขนาด monster ยังน่ารักเลย
この要出陣がある。
นกกระทา นกกีวีดิเนอะ
バトルがスムーズ。こちらをタップすると、もう一回タノルではマスター、今回ソニア、エーテル、スキルカーでは、
ตรงนี้ก็เร่งความเร็วได้นะครับแล้วก็ auto น่าจะเป็นปุ่มนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนะ
当たって。
引き続き。
โหตัว skill หมู่นี่ ยังไงก็น่าจะต้องมีนะครับ ลองใช้ debuff โอ้โห debuff ตัวเดียวด้วยอ่อนเนี่ย นี่ก็ตีตัวเดียว ตีตัวเดียวเหมือนกัน กางโล่ไป อ๋อผิดตัว ก็ตัวนี้อ่ะกางโล่ไปก่อน
みんなのために。
อ๋อตัวนี้จะเป็น buff เพิ่มดาบ จริงๆแล้วการ์ดโจมตีมันก็เหมือนเดิมหมดนะ2ใบนะครับเท่าที่ดูเนี่ย เอ๊ะตรงนี้ไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวก่อน โอ้มีเอาโล่ทุบด้วยอันติไป อันติฝั่งเรา
リカお姉さん、お守りします。
แล้วก็ยิงหมู่ไป ยิงเดียวอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนใจเอาตัวนี้ตีดีกว่า
そいで。
โหการอันติมาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึง turn ของเรา นี่ติด barrier การโจมตีธรรมดาตีเราไม่เข้าหรอกนะ ulti ไป ตัวไหนเลือดเยอะ ตัวนี้แล้วกันนะ แล้วก็ยิงหมูต่อ อันติอีกทีนึง
すべては訓練の賜物です。
เท่าที่ดูจากระบบการเล่นนี่ตัว ulti หมู่นี่น่าจะเอาไว้ผ่านด่านต้นๆได้ดีนะครับแล้วก็ ulti เดี่ยวนี่น่าจะไว้ลงเวลาพวกแบบ ด่านท้าทายหรือพวกสู้บอสเนาะ
マスターのエーテルコ、早速皆様の
เพราะมาต้องรีบกำจัดศัตรู ตรงนี้จะเป็นระบบที่เราเอาอุปกรณ์ที่เรา drop มานะครับมาใส่ที่ตัวละครนะ
6つの装備をつけると熟練度さまざま装備をどこで入手するノルネがデータベースから特定のそれでは。
ใส่แล้วก็พลังจะเพิ่มนะครับ โอ้จะมีบอกด้วยนะว่าด่านไหนฟาร์มได้นะครับ คือกดที่อุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นด่านบอกเลยนะครับ
ステージのこちらをタップすると霧で視界が霧は敵。
ลุยกันเลย
霧の影響、こちらで赤は弱体、異能者元見霧に。
ไปอันตีหมูเอ้ยยิงหมูไปก่อน แล้วก็ buff
行きます。
debuff ศัตรู การ ulti ยังไม่มา ยิงหมูไป เหลืออีก3ตัวโอ้โห4ตัวนี่นะ ตีเดียว อ้าวอันติมา หายไปซะ ยิงเดียวไปอีกตัวหนึ่ง โป๊ะ อ๋อพอเกตที่ด้านล่างตรงนี้เต็ม5เกตนะครับก็จะใช้อันติได้เนาะ
立ちふさがる壁は全て壊すまで。
すべては訓練の賜物です。
ได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับ
製図魔術部の見習い、エミリーです。
โอ้ยน้องน่ารัก <laughs> ถือเข็มเย็บผ้ามาด้วยกับตุ๊กตากระต่ายเน่าหนึ่งตัว
まだ入部した製図魔術。
ป่าลุย1-4 อันนี้จะเป็นบอสของด่านนะครับ
エミリー様のアイコンをタップして出陣を
ตัวละครลงได้อีกหนึ่งตัวแล้วเป็น5 แล้วนะ
編成が異能者はエミリーさん、こちらをタップすると前列、中列、
โอ้เหมือนจะมีระบบบัฟอยู่ด้วยนะครับ
後列で上。それではエミリー様の力を早速試してみましょう。
นี่ไง 3ธาตุ ปืนชนะใบไม้ใบไม้ชนะ เหมือนเป็นรูปดาวสีน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินชนะแดงนะครับ
レベルの高いか、例えばエミリーさん。
พอลงได้5ตัวนี่การ์ดก็เพิ่มมาเป็น5นะ โอ้เป็นตัวบัฟด้วยแหละ
一部の異能者のエーテル今後の
โอ้ฮิวแล้วเกรดเพิ่ม เอ๊ะหรือมันเท่าเดิมอยู่แล้ว <laughs> โอเคตัวนี้3แล้ว อีก2ไม่ได้ถ้าเอาตัวโล่ skill ulti โล่น่าจะมา
いきます。
โอ้เราไม่สามารถตีแถวหลังได้นะต้องเป็นตัวที่ตีข้ามได้นะครับ โอเค ulti มา
エリカお姉さん、
เปิด buff ก่อน
お守り。
แล้วก็ยิงหมูปิดท้าย buff ไปแล้ว ตอนนี้ยิงหมูไป แล้วก็ยิงเดี่ยวใส่ด้านหลังก็ไม่ได้อยู่ดีนะตัวปืนก็ไม่ได้นะเนี่ย
食らいなさい。
เอ้ย อันติไหม
オーバーショット。
เรือเท่าหน้าอีก3ตัว นี่แน่ เอ้ยมีคอมโบด้วยอ่ะ ลองอันติตัวนี้บ้าง ไม่ตายฮะ โอเค นี่แน่
皆さん、お怪我はないですか？
น่าจะลงได้ตัวละครประมาณ5ตัวนะครับเท่าที่ดู นี่ไงตัวสุ่มกาชามาแล้วแล้วก็เพชรอีก
マスター、報酬を受け取ったら、
1,500 นะครับ
こちらをタップして。
มากดรับมาก่อน
ボールボス、
แล้วก็ได้ตัวละคร2ดาวมาด้วยนะครับ
マリベル、十分なエーテル結晶。
โอเคสำหรับระบบสุ่มกาชาที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น1มันตินะครับ10ตัวละครเนาะแล้วก็สามารถ รีใหม่ได้100ครั้งนะครับเท่าที่แปลมาเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเรา ลองดูเลยแล้วกันรู้สึกว่าจะการันตี3ดาวตัวหนึ่งด้วยนะครับ สุ่มไปโลด มาแล้วตัวละครระดับลุง3ดาว แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้ดาวเดียวเป็นตัวปืนนะครับ
悪しき者は私がすべて。フォールボスク所属、イザベラ。
แล้ว2ดาวตัวนี้แหละ นักดาบน้องแว่น
バルキリーズ見習い、シャーリーです。
เหมือนจะชื่อเชอรี่หรือเปล่า
戦慄の森。僕はエマ。ポール。
聖ローズマリー学院図書館管理人のメイビスです。すみません。お話しするのはあまり得意じゃなくて。
ได้ตัวน้องแว่นนะครับหนังสือธาตุมืดด้วยแหละเป็นตัวเวทนะครับ
モモリ姉妹。ヤッホー、サビンザラちゃーん。私エリカ。
แล้วก็ตัวซ้ำนี่ถ้าได้ปุ๊บก็จะได้เป็น
さあ、一緒に冒険の旅に出るよ。
เหมือนเป็นผลึกนะครับเอาไว้สำหรับอัพ อะไรสักอย่างในภายหลังแน่นอน
サビンの矛、リオ。
เดี๋ยวเราจะลองรีหาดูนะครับนี่ไงรีได้100รอบนะครับ ว่าจะมีตัวอื่นอีกบ้างหรือเปล่านะแบบจะได้มากกว่าตัวหนึ่งหรือเปล่า สกิปข้ามแล้วโอ้โห มาตัวเดียวโดดๆเลยรอบนี้
聖ローズマリー学院
ตัวเดิมอีกต่างหาก
図書館。
อีกทีนึง โอ้รอบนี้ส่งดาวเยอะ
フォールボスク、ユリア様の護衛兵、ミカエラだ。これより主の命により、貴様を護衛する。
ตัวนี้ เป็นสีเขียวอ่ะโหเสียดาย นึกว่าเป็นตัวดาบตัวปืนสีแดง นะโอเคเดี๋ยวเรารีต่ออีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เอาละสุ่มกาชาเสร็จแล้วนะครับเราได้ตัวละคร3ดาวมา2ตัวนะเป็นสายปืนตัวหนึ่งแล้วก็ สีเขียวตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวโจร ก็จะมีตัวนี้
商談で前に立つ者として鍛錬も欠かせませんよね。
รู้สึกว่าเกมจะมีแบบ skin ด้วยนะเนี่ย โอ้เป็นน้องเคียว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือน้องโจรนะครับ
訓練を始めよう。
น้องโจรตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราลอง up level ดีกว่า ได้เลเวล3กดไป
私はもっと強くなる。
แล้วก็ ตัวน้องเคียวนี่
商談で前に立つ者として鍛錬も欠かせませんよね。いい感じです。
เลเวลน่าจะตามเลเวลของตัว ID เรานะครับ โอ้จริงๆตัวนี้ใส่อุปกรณ์ได้ด้วย
商談で前に立つ者。
ได้ตัว damage มา2ตัวเลย แล้วตัว2ดาวที่เป็นโล่ล่ะ มีบ้างไหม เหมือนจะไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวดิ ไม่มีได้ไงเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร
今度のいたずらは何？
ไปลุยด่านกันดีกว่า
さあお兄さん。
1-5 บอสนะครับ จัดทีมลง อ๋อตัวโล่ตัวอะไรนี่เราต้องมาดูเองอีกทีหนึ่งใช่ไหม อ่ะตัวนี้เราเปลี่ยน กดออกยังไงวะอ๋อวางลงไปแทนเลย อ๋อตัวนี้คือแถวหลัง เอาแถวหลังทั้งคู่เลย
商売の時間ですね。
สามารถวางเลนได้แบบนี้ด้วย เดี๋ยวนะ
影に紛れて敵を撃つ。
เอาขึ้นมาหน้าไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อมันจะมีบอกตรงนี้ว่าตัวไหนอยู่เลนไหนนะครับ นี่ไงเป็นขีดขีดอยู่ ถ้าเป็นสีแดงรู้สึกจะเลนหลัง แล้วก็ถ้าขีดเหลืองนี่จะเป็นเลนกลาง เลนหน้ามีบ้างไหมนี่ไงสีน้ำเงิน ตัวเดียวเลย ตัวนี้ก็เลนกลาง อยากได้ตัวสีน้ำเงินเลนกลาง โอ้สามารถกดดูได้ด้วยว่ามี skill อะไรนะ ตัวกระต่ายนี่เอาออกดีกว่า
エリカさんも一緒なのですね。
แถวหลัง3 ตัว ลุย
マスター、バトル中はいつこちらにはルールこれらの
โอเค โอ้น้องเคียวเรานี่ตีหมู่ซะด้วย โหแล้วตีแรงซะด้วย อีกทีนึง โอ้โหสมเป็นตัวระดับ3ดาว
皆さん、ついてきてください。
เจอบอสแล้ว บัฟโล่ก่อนดีไหม
各章の5番、またこれまでにで今回よくじマスター、こちらには前敵がこういる例え
มีแนะนำเกี่ยวกับการสู้บอสด้วยนะครับ บัฟโล่ก่อน
いきます。
บัฟอีก
みんなのために。
ตัวนี้บัฟเหมือนกัน
安心する。
แล้วก็ หวดไปโอ้โห700ครับ โอ้โหมีซ้ำไม่เหลือ
みんなのおかげだよ。
เฮ้ยสนุกเนี่ยเสียดายที่ยังไม่มีเซิร์ฟ
どこかで、
global มานะครับ
こちらではステージ宝箱は。
ตอนนี้ใครที่อยากเล่นนี่ก็ต้องมา เล่นเป็นที่เป็นภาษาเกาหลีนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ตรงนี้ก็จะบอกว่าถ้าเราจบ 1-14 จะได้ตัวละคร3ดาวแถวหลังอีก1ตัวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชานี่เราหาตัวแถวกลางกันหน้าดีกว่านี่มีแถวหลังอีกตัวนึง แจกอีกนะเป็นตัวเวทนะครับสีขาวเผ่าปีศาจฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างแน่เลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ๊ะนี่คืออะไร อ๋อเป็น login ใช่ไหม
本日もお待ちして。
ของขวัญ login นะครับ
夜は怖いね。ねえ、もし帰るなら。
แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนตัวตรงนี้ได้แล้วก็ตัวที่โชว์นี่นะ เอาเป็นตัว3ดาวที่เราได้มาอยู่ไหน ไม่เห็นเลยนี่ไง อ้าวไม่เปลี่ยนให้เราแฮะ อ๋อน่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว
知り合いの中に将来有望そうな子っていません？
เรียบร้อย โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ
私に紹介していただけませんか？
หากใครที่ชอบนะรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สำหรับเกมนี้นะครับ Yggdra Re:Birth นะครับใครที่อยากลองเล่นเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ APK เอาไว้ให้นะครับโอเควันนี้ลาไปกันแล้วครับสวัสดีครับ